<coughs> สวัสดีคุณผู้ชมครับ เอ๊ะทำไมมันมืดอย่างงี้วะเนี่ย ใครปิดไฟครับเนี่ย เปิดไฟหน่อยครับ ค่อยยังชั่วหน่อย เอ้า หน้าจอโทรศัพท์ผมขึ้นมาได้ยังไงครับเนี่ย งั้นก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวขอโชว์หน่อยละกัน เป็นยังไง เท่ใช่ไหมล่ะ เพราะว่าผมเนี่ยใช้แอป NoxLucky เป็นแอปที่มีวอลเปเปอร์มือถือที่ชัดกว่า 4K ล้านกว่ารูป แล้วเราเนี่ยสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะฮะ แล้วยังมีอีกหลายประเภทด้วยนะครับคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นอนิเมะเกมหรือว่าสัตว์ และแถมเจ้า NoxLucky เนี่ยนะครับก็มีการอัปเดตทุกวันด้วยนะครับ และเจ้ารูปนี้นะครับก็เป็นรูปที่อยู่ในประเภทหมวดหมู่ของเกม รูปนี้ก็แน่นอนครับอนิเมะ รูปนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับสัตว์นะครับ ดีเป็นยังไงหมาป่าเดียวดาย โอ้โห รูปนี้มันมีความคมชัดมากๆเลยนะคุณผู้ชม แล้วเราเนี่ยสามารถตั้งค่าวิดีโอจาก TikTok IG หรือว่าภาพเคลื่อนไหวภายในแอป หรือเราจะนำเข้าจากอัลบั้มมือถือของตัวเองก็ได้นะครับ เพื่อที่จะมาตั้งเป็นหน้าจอเรียกเข้าหรือว่าหน้าจอหลักก็ได้ มีทั้งหมดที่มีเสียงแล้วก็ไม่มีเสียงด้วยนะครับ เอาล่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนคุณผู้ชมนะครับตั้งหน้าจอแบบเรียกเข้า แล้วเมื่อเราเนี่ยเลือกรูปที่เราชอบเนี่ยเสร็จแล้วใช่ไหมครับคุณผู้ชมก็กดตรงที่ตั้งค่าวิดีโอเรียกเข้าได้เลยนะครับ แล้วก็ติ๊กตรงรายชื่อได้เลยนะฮะ แล้วเมื่อชื่อที่เราเลือกเมื่อตะกี้เนี่ยโทรมาหาเรานะครับ มันก็จะเป็นรูปที่เราเลือกขึ้นมาโชว์แบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชม แล้วนี่ก็จะเป็นรูปหน้าจอหลักของผมเองนะครับ เป็นยังไงกาโร่สุดหล่อเท่ แล้วก็เจ้าแอป NoxLucky อันนี้นะครับสามารถทำวอลเปเปอร์แบบ4มิติได้ด้วยนะ นี่ครับคุณผู้ชมเป็นยังไงครับพอมันเสร็จแล้วนะครับมันก็จะเหมือนกับตัวการ์ตูนมันขยับได้เลยนะฮะ เมื่อเราสร้างเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถกดโพสต์ให้คนอื่นได้ด้วยนะคุณผู้ชม มันก็จะเป็นการโพสต์ผลงานของคุณผู้ชมนะครับที่ได้สร้างเมื่อตะกี้เนี่ยมาลงในชุมชนนะ และคนอื่นเนี่ยก็จะเห็นผลงานของคุณด้วย มันก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าเท่มากๆเลย และเจ้าแอป NoxLucky เนี่ยนะครับก็มีทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS ด้วยนะครับคุณผู้ชม แต่ว่าบางฟังก์ชันเนี่ยก็อาจจะแตกต่างกันนิดนึงนะฮะ แล้วถ้าหากว่าคุณผู้ชมต้องการจะโหลดแอปนี้นะครับก็สามารถพิมพ์ไปที่ Google Play หรือว่า App Store ได้เลยนะครับว่า NOXLUCKY โอ้โห ดูครับคนโหลดแอป 10 ล้าน กับคนรีวิว 444,000 ดูรีวิวของผู้ใช้ครับคุณผู้ชม ชอบแอปนี้มากคือดี แล้วก็อย่างที่ผมบอกครับว่าถ้าคุณผู้ชมต้องการจะโหลดแอปนี้เนี่ยก็สามารถพิมพ์ไปค้นหาแล้วก็โหลดเองได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าใครขี้เกียจพิมพ์เนี่ยก็แน่นอนครับว่าผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้คุณผู้ชมนะครับสามารถกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับตรงคอมเมนต์แรกหรือว่าตรงใต้คลิปของผมเลยนะครับไม่โหลดมาใช้แล้วจะเสียใจ เอ้ย ไปเราเจอกัน โอ้ยฉันหนาว ฉันหนาวเหลือเกิน ว่ายังไงนะกาโร่นายหนาวอย่างนั้นเหรอก็ได้เดี๋ยวฉันจะหาเสื้อกันหนาวให้นายใส่อีกสักตัวละกันงั้นเราเนี่ยก็ไปสุ่มอาวุธ3ดาวของกาโร่กันเลย ก็สวัสดีชาวไทยทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะใกล้ใดๆที่หลงก็มาดูด้วยนะครับผมวันนี้คุณก็อยู่กับผมเช่นเคยกับช่องโปเต้นะฮะแล้วเราก็อยู่กันในเกมที่มันจะดีเกมเดียวเกมเดิมที่มีชื่อว่าเกม One Punch Man The Strongest เฮ้ยมันพูดชื่อเกมถูกแล้วเว้ย แล้วก็แน่นอนครับว่าเจ้าตัวกาโร่เนี่ยมันได้กลับมา return ให้เราได้สุ่มกันอีกครั้งหนึ่ง และเมื่อมันกลับมา return แล้วเนี่ยมันก็จะมาพร้อมกับอาวุธเฉพาะนั่นเอง ก็คือเสื้อของมันนั่นเองนะครับคุณผู้ชม และก็แน่นอนอย่างแน่นอนว่าผมเนี่ยที่ปั้นเจ้าตัวกาโร่เนี่ยลงทีมหลักก็จะต้องสุ่มทำอาวุธเฉพาะ 3 ดาวให้กับมันอยู่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเมื่อเราทำเป็นอาวุธ 3 ดาวเนี่ยเราจะเป็นยังไง แต่ก่อนที่คุณผู้ชมจะเข้าไปรับชมต่อนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้กับช่องผมด้วย เอาเราไปลุยกันเลย เอาละคุณผู้ชมในตอนนี้นะครับผมก็ได้เข้ามาที่หน้าที่เราจะสุ่มเจ้าเสื้อกาโร่แล้วนะครับซึ่งมันต้องใช้บัตรสุ่มเนี่ยทั้งหมดนะครับ70 ใบ ผมก็ได้ทำการเติมไปแล้ว780 แบงค์แน่นอนเราจะมาทำการซื้อให้ครบ 70 ใบกันเลยนะฮะ17บวก53 เท่ากับ 70 โอเค ซื้ออีก 53 ใบเอ้าแล้วผมเติมมามันไม่พอนี่หว่าคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะต้องมาทำการเติมเพิ่มอีกสักหน่อยนะครับ ก็ยังชั่วหน่อยนะฮะโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะทำการซื้อครบ70 ใบไปเลยนะฮะโอ้โหเกือบไม่พอเนี่ยคุณผู้ชมกดยืนยันไปเลยครับนี่เป็น70 ใบเป็นที่เรียบร้อยแล้วงั้นเดี๋ยวเราก็ทำการสุ่มกันเลยเพราะเราจะเอาเจ้าเสื้อนี้มากาโร่เสื้อดำอย่างนั้นเหรอแน่นอนครับว่าไอ้รอบอื่นๆเนี่ยถ้าเราสุ่มไม่ครบ8รอบเนี่ยเราก็จะไม่มีทางได้อยู่แล้วใช่ไหมมันจะการันตีที่8รอบอยู่แล้วเราก็ต้องสุ่มให้ครบนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วเราก็กดไปเลยครับรอบแรกให้มันสุ่มมาของมันก็มีแต่อะไรแบบนี้นะคุณผู้ชมเนี่ยไอ้พวกเศษนะฮะกดต่อไปเลยครับไปเรื่อยๆอุ้ยได้เศษมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยคุณผู้ชม3กับ2เป็น5แล้วนะ2รอบนะฮะกดต่อไปครับอุ้ยได้เศษกาโร่มาด้วยอยากได้เศษกาโร่เหมือนกันโอ้แต่เศษกาโร่นี่ออกแบบยากจะจัดกดต่อไป เศษกาโร่มาอีก2กดต่อไปครับคุณผู้ชมรอบนี้เศษกาโร่มา1แล้วก็กดต่อไปแล้วก็รอบสุดท้ายฮะกดเลยครับท่านี้เราก็จะได้เสื้อมาแล้วเป็นการสุ่มที่เรียกว่าสุ่มได้หรือเปล่าเพราะมันก็การันตีอยู่ดีนะปั๊บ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 และปั๊บเราสามารถรับได้หมดเลยนะครับกดรับมาให้หมดนี่ครับแล้วเราก็ได้เจ้าเสื้อกาโร่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วและแถมเราก็ได้รับกิจกรรมตรงนี้ด้วยนะครับเติมเงินสะสมนะคุณผู้ชมนี่ครับอะไรก็ไม่รู้เนี่ยรับของไปเรื่อยๆเลยนะฮะเดี๋ยวมาดูว่าเราได้อะไรบ้างว่าตั๋ว supply ดาว10ใบนี่ดีมากๆแล้วเราก็ได้เจ้านี่ครับคุณผู้ชมโอ้โหเจ้าตัว Heavy Tank นะครับ damage รายเดี่ยวทนทานทีมกดรับไปเลยเฮ้ยตัวอะไรครับเนี่ยตัวใหม่เวลาสำคัญนี่เป็นไงพ่อหนุ่มพระเตี่ยวอย่างนั้นเหรอเป็นตัวใหม่นะครับที่ผมเพิ่งได้ในทีมด้วยพ่อหนุ่มพระเตี่ยว damage รายเดี่ยวเสี่ยวสุดๆเฮ้ยเท่ว่ะทำให้เล่นไปนะคุณผู้ชมเอาไว้เดี๋ยวว่างๆจะมารีวิวเจ้าตัวนี้ให้ดูละกันแต่ตอนนี้ครับกาโร่สำคัญที่สุดมากาโร่ลูกพ่อตอนนี้พลังของเจ้ากาโร่เนี่ยก็แค่2ล้านนะคุณผู้ชมมันก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับงั้นเดี๋ยววันนี้ผมขอปั้นกาโร่เพิ่มอีกสักหน่อยละกันกดตรง limit นะครับแล้วก็อัดให้มันเป็น15ให้มันเป็นสีทองไปเลยครับเพิ่มอีก 13,000แล้วก็อัด skill ฝึกฝนให้มันเป็น85โอเคเป็น85เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> ได้เวลาแล้วสินะที่เราจะทำกาโร่ให้เป็น3ดาวสักทีเอาจริงๆนะคุณผู้ชมเจ้าอาวุธ3ดาวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวไหนนะครับมันก็จะมีความโกงของมันใช่ไหมแต่ว่าเจ้ากาโร่เนี่ยจากตอนแรกเนี่ยเจ้ากาโร่เนี่ยจะทำ damage จาก 100% ก็จะกลายเป็น 120% เลยนะฮะและปกติเนี่ยมันจะสุ่มเป้าหมาย3คนติดสาหัสใช่ไหมอันนี้จะกลายเป็น4คนและแถมนะครับเจ้าตรงนี้นะครับเมื่อถูกโจมตีจะเสริม damage โบนัสจากพลังโจมตีให้กับกาโร่ในตอนแรกจะเป็น130จะกลายเป็น 145% ซึ่งถือว่าเพิ่มมาเยอะมากๆนะครับเอาเราไม่พูดพร่ำทำเพลงตรงโต๊ะตรงเตงกดไปเลยละกันนี่ครับเพิ่มมาอีก 29,000 กับกลายเป็นเลือดปล่อยหมัดยังไงล่ะกดเพิ่มพลังไปอีก 3,000 ไปจังหวะนี้และตอนนี้นะครับไอเทมเฉพาะของกาโร่ก็กลายเป็น 3 ดาวแล้วกับตราเฉพาะอีก 4 ดาว พลังของเจ้ากาโร่เนี่ยก็เพิ่มมานะครับแต่ว่าเพิ่มมาไม่เท่าไหร่เองดู status กันสักหน่อยดีกว่านะครับพลังโจมตี 370,000 นะครับของกาโร่ผมตอนนี้กับเลือด 1,400,000 ความเร็ว 450 กับอัตรา critical 32% อย่างนั้นเหรอโอเคก็ถือว่าใช้ได้มั้งงั้นเดี๋ยวเราไปดูรีวิวเจ้ากาโร่อาวุธ 3 ดาวกันเลยนะฮะว่าจะเป็นยังไงจะเข้มข้นขนาดไหนนะครับโอเคครับผมและทีมที่เราจะใช้ในการประลองนะครับก็จะเป็นทีมนี้เลยนะครับแทงท็อปมาสเตอร์กาโร่โกเกสึนะครับผมใช้เจ้า 3 ตัวนี้เนี่ยทำการ ulti ทั้ง 3 ตัวใน turn แรกนะครับก็อย่างที่รู้นะครับว่าเจ้ากาโร่อาวุธ 3 ดาวเนี่ยมันจะ buff damage ให้กับทีมได้รุนแรงมากขึ้นจากตอนแรกเนี่ยที่ติดกระดูกแตกสีทองแค่ 3 ตัวก็จะกลายเป็น 4 ตัวทำให้หมัดของโกเกสึของผมเนี่ยออกได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นเอาละครับคุณผู้ชมและตอนนี้นะครับผมก็อยู่อันดับที่ 10 ของเซิร์ฟนะเดี๋ยวเราไปลองสู้กับอันดับที่ 19 ดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงโอ้โห แต่ว่าอันดับที่ 19 เนี่ยเขาพลัง 13 ล้านเลยนะผมอันดับที่ 10 พลังแค่ 11 ล้านเองนะฮะเอาเราไปลองท้าสู้กันเลย คุณผู้ชมมาแล้วนะครับผมจะขอกดแบบคูณหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วก็เปิดแอนิเมชันด้วยเขาไถมาครับ2ที830,000และยังไงต่อครับแฟชประกายแสงเอาเขาโดนสับไปก่อนหนึ่งทีเจ้ากาโร่ครับสับไปแล้วก็แฟชประกายแสงครับปาดมาโจมตีคลื่นแสงครับฟงเฟงชงช้างตรงเต้งครับ2,600,000 damage โอ้โหแล้วโคตรแรงแล้วก็ตาครับแทงท็อปมาสเตอร์ผมไถคือไปบ้างแล้วไถสวยจะจัดไถแบบนี้ครับโดนไป1,500,000 damage ครับแล้วเพิ่มโล่มาครับแล้วดูครับกาโร่อาวุธ3ดาวของผมครับออกไปครับจังหวะนี้ไปกาโร่ลูกพ่อลำหมัดลำมวยไปปล่อยพลังหมัดแล้วยังไงโอ้โหเป็นไงเปลี่ยนฉากเป็นอีกสีหนึ่งแล้วก็ลำหมัดไปจังหวะนี้ damage อยู่ที่4,500,000 64 4,600,000 damage ครับแล้วดูครับติดกระดูกแตกสีทองไปถึง4ตัวครับคุณผู้ชมแล้วการที่ติดกระดูกแตกสีทอง4ตัวอย่างนี้ทำให้หมัดกาโร่สึของผมออกรุนแรงมากๆแล้วโดนไปที่7,700,000โอ้โหหมัดโกเกสึหมัดโกเกสึขั้นอัปเกรดครับจากเจ้า damage ของกาโร่ทำให้โกเกสึครับตีรุนแรงมากขึ้นนะคุณผู้ชมโอเคครับแล้วมาเริ่ม turn ใหม่ครับแทงท็อปมาสเตอร์ผมถ่ายไปเหมือนเดิมแล้วถ่ายเจ้าดวงเข้าไปครับถ่ายตังครับถ่ายตังโดนไป770,000แล้วก็กาโร่ผมทำการ ulti รอบที่2ปล่อยหมัดพลังแสงชาชาชาโปงปังปงเต้งตรงกุ้งกำปังโอ้โหโดนไปเท่าไหร่โดนไป900,000 damage ครับแต่ว่าเป็นการเพิ่ม buff ให้กับหมัดโกเกสึ ย่าต่อย3 step ถ้วนครับ2,100,000 damage โอ้โหกาโร่นี่มันเทพจริงๆนะฮะทำให้หมัดของเจ้าโกเกสึของผมเนี่ยรุนแรงมากขึ้นมากๆนี่คุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปลองสู้กับอันดับที่ 7 ของเซิร์ฟดูบ้างนะครับพลังเขาน้อยกว่าผมนิดนึงนะแต่ว่าตัวที่เขาเล่นเนี่ยเป็นกาโร่5ดาวเลยนะกาโร่ผมยังแค่4ดาวอยู่เลยเดี๋ยวไปดูนะครับว่าจะสู้ไหวหรือเปล่าไปกันเลย โอ้มาถึงก็ให้หน้ากากหวานต่อยก่อนเลยเหรอ2หมัด3หมัด3หมัด1,100,000แล้วยังไงครับผมยังทน damage ได้สบายๆแล้วก็แทงท็อปมาสเตอร์เขาถ่ายแถวกลางมาครับอย่างนี้ก็โดนโกเกสึแต่ว่าโกเกสึมีต้านทานอยู่ครับโดนสับไปหนึ่งทีด้วยเจ้ากาโร่แล้วก็ตาผมถ่ายขึ้นไปบ้างครับแทงท็อปมาสเตอร์โอบรัดฟัดเวียงเคลี้ยงไปข้างหน้าโดนไป2,100,000 damage แล้วเขาก็เกือบจะตายไป2ตัวเลยฮะแล้วก็ตากาโร่ผมปล่อยหมัดขึ้นไปบ้างแบบวุฒ3ดาวจิจับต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 ับโอ้โหโคตรแรงแรงเหมือนกันนั้นเนี่ย4,800,000 damage ครับแล้วเขาเป็นลมไปเลยครับ1ตัวแล้วก็ทำให้จังหวะนี้ครับหมัดโกเกสึผมจะรุนแรงมากๆแล้วโดนไปที่ 4 ตัวเท่านั้น 5 ตัวเท่านั้น โดน 5 ตัวไป7,400,000 damage ครับคุณผู้ชมโอ้โหเจ้าโกเกสึนะครับต่อยสะใจจัดๆแล้วมาเริ่ม turn ใหม่ครับแทงท็อปมาสเตอร์ผมถ่ายไว้จังหวะนี้ตายหมดเลยหรือเปล่าตายหมดเลยหรือเปล่าโดนไป1,500,000ครับยังไม่ตายแบบนี้ก็จัดไปครับกาโร่ปล่อยหมัดซ้ำ2ไหมฮะ ทึ่มไปที่400,000 1ตัวแล้วก็จบเลยครับปิดฉากแน่นอนครับหมัดโกเกสึเพิ่ม damage ให้กับหมัดโกเกสึโดนไป1ตัว1,400,000 damage โอ้โหคือแบบว่ามันดีจริงฮะตัวนี้ไม่อยากจะอวยแต่ว่ามันก็โกงจริงๆผมรู้ว่าคุณผู้ชมอยากจะให้ผมสู้กับอันดับต้นๆใช่ไหมล่ะผมได้ลองสู้ไปแล้วล่ะแต่ว่าผมสู้ไม่ได้เลยนะฮะก็เลยต้องมาตบคนที่อันดับน้อยกว่านะเพื่อโชว์ความเท่ยังไงล่ะงั้นต่อไปจะเป็นคนสุดท้ายแล้วกันนะคุณโบกิฟพลังน้อยกว่าผมอย่างนั้นเหรออยู่อันดับที่8ด้วยนะครับงั้นก็จัดกันหน่อยละกัน อ้าวโอ้โหแล้วมาแบบสวยจะจัดผมเริ่มก่อน3ตัวแรกเลยครับแทงท็อปมาสเตอร์ไถไปโดนฟุบุกิเขาด้วยครับ1,200,000 damage ครับแล้วก็ตากาโร่ผมออกจังหวะนี้ออก skill ไปปล่อยหมัดพลังแสงเจ้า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 แล้วก็ลำไปจังหวะนี้ครับ4,300,000 damage ตีกระดูกแตกสีทองไป4ตัวถ้วนแล้วก็หมัดก็คือครับหมัดแห่งความตายรับไปซะโอ้โห9ล้าน damage คุณผู้ชมหายไป2ตัวครับแถวหลังหายไปเกือบหมดครับคุณผู้ชมโอ้โหอย่าเรียกว่าหายไปเกือบหมดหายเกือบทั้งทีมเลยดีกว่านะครับแล้วเขารำคืนมาบ้างแต่ว่าไม่ใช่อาวุธ3ดาวไงแล้วเขาก็สะบั้นแขนมาครับจังหวะนี้เอาละครับแล้วมาเริ่ม turn ใหม่ครับแล้วแทงท็อปมาสเตอร์ครับผมไถไปอย่างแน่นอนตายอย่างแน่นอนฮะด้วงโดนเป็น2 step ถ้วนครับแล้วเรียบร้อยไปเลยครับด้วงนอนเทงเต้งไปแล้วฮะแล้วก็ตากาโร่ผมปล่อยหมัดไปรอบที่2ครับจงนอนเทงเต้งไปให้หมดทั้งทีมโดนไป1,400,000 damage อย่างนั้นเลยแล้วก็หมัดก็คือปิดฉากอีกแล้วครับ โอ้โห คือทีมนี้เนี่ยโดนหนักมากๆนะครับ โดนต่อยไปทีเดียว 9 ล้าน damage เลยนะคุณผู้ชม อันนี้ขนาดโกเกสึผมเนี่ยยังปั้นมาไม่เยอะมากเลยนะฮะ โอ้โห คือต้องบอกเลยนะคุณผู้ชมว่าเจ้ากาโร่เนี่ยมัน buff damage ให้กับทีมได้รุนแรงจริงๆ ไม่น่าเชื่อว่าจะแรงอะไรขนาดนี้ แรงวัวตายควายล้มกันไปเลย นี่ครับขนาดพลังโจมตีโกเกสึผมแค่ 350,000 ไม่อยากจะคิดเลยพวกคนที่เขาปั้นไปถึง 400,000 500,000 600,000 700,000เนี่ยมันจะแรงเท่าไหร่นะฮะ เนี่ยคือกาโร่ผมมันพลังโจมตียังเยอะกว่าโกเกสึเลยนะคุณผู้ชม โอเคครับเราอวยกันมาเยอะแล้วก็แน่นอนนะถ้าใครมีงบนะครับก็ควรจะสุ่มไว้นะคุณผู้ชมเพราะว่าเจ้าตัวกาโร่เนี่ยมันยังเล่นได้อีกยาวๆเลยนะฮะแล้วถ้าใครเนี่ยชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมทำอะไรกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่องโปรเต้ด้วยแล้วเราก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าถ้ายังมีนะครับส่วนวันนี้ผมโปรเต้คงต้องลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบายครับผมขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมมากๆจากใจจริงนะฮะจุ๊บจุ๊บ